สวัสดีครับ จากร้านเอกอิเล็กทรอนิกส์ครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการต่อ Speed Controller นะครับ กับเข้ากับมอเตอร์นะครับ เพื่อควบคุมความเร็วนะครับ ก็หน้าตาของตัว Controller ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้โมเดลก็เป็น ยู เอส ขีดห้าสอง นะครับ ส่วนมอเตอร์ มอเตอร์ของเรานะครับ เป็นชุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีการต่อใช้งานนะครับ เรามาดูที่สายกันก่อนนะครับ สายของตัวมอเตอร์นะครับ ก็จะมี pin pin แนวนอนแบบนี้นะครับ มีทั้งหมด หก pin นะครับ แต่ละ pin เนี่ยใช้ยังไงบ้างนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะเรียงตามขานี้นะครับ แต่แต่สีนี้อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะครับ สีของสายนะครับ สีนะครับ อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ คือ คือเวลาเราสังเกตเราสังเกตที่ตำแหน่งดีกว่านะครับ โดยเริ่มจากตัวสัญลักษณ์กราวนะครับ ก็จะมีอยู่ทุกรุ่นนะครับ อันนี้นะครับ ให้เรามองว่ามันเป็นขาที่หนึ่งนะครับ ขาที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็คือกาวนะครับกาวนะครับ ตัวนี้โอเคนะครับ ส่วนขาที่เหลือใช้ทำยังไงบ้างนะครับ ใช้ทำอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะวาดตัวมอเตอร์ให้ดูนะครับ มอเตอร์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ออกใช้งานอันนี้คือตัวมอเตอร์นะครับ เส้นประปานี่คืออยู่ในตัวมอเตอร์ นะครับอันนี้คือสัญลักษณ์ นะครับก็จะมีสามสายที่จะออกมานะครับ สามสายนี้ นะครับ สามสายนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะเป็นขด start ขดขด run นะครับขด start แล้วก็เป็น common นะครับ อ่าโทษทีครับ ผิดผิด กด start กด run นะครับและ common นะครับก็จะเป็น ตัว C นะครับ ตัว S นะครับ ตัว R นะครับ ทีนี้ ก็จะมาต่อเข้ากับ สายแพรของตัว Speed Controller นะครับ ตัว Speed Controller นะครับ ขา ขา Common ก็คือสีดำนะครับ Common สีแดงคือ Start นะครับ สีขาวคือ Run นะครับจะเป็นประมาณนี้ จากนั้นเราก็โยงนะครับโยง C Common นะครับตัวนี้เข้ามาที่นี่ Start นะครับ เข้ามาที่นี่ นะครับ Run นะครับเข้ามาที่นี่ โอเคนะครับก็จะได้ ขด ไฟ ไฟเลี้ยงนะครับที่จะ เข้าไปที่ขดมอเตอร์นะครับ ส่วนอีก เหลืออีกสองสายนะครับ สองสายตัวนี้เป็น encoder นะครับเป็น encoder นะครับจำออกมาเลยนะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็น encoder นะครับ สำหรับวัด อาร์ พี เอ็ม นะครับ ที่ตูดมอเตอร์ นะครับ วิธีการต่อก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับพินต่างๆนะครับ โอเค เดี๋ยว เรามาดู ด้านข้างกล่อง ของ ตัว Speed Controller นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สัญลักษณ์ เราก็จะเห็นสัญลักษณ์ของมอเตอร์ นะครับ สัญลักษณ์ของมอเตอร์ก็คือตัว ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้คือมอเตอร์ นะครับ ขาไหนเป็นขาไหนบ้างนะครับ ถ้าเราดูจากสัญลักษณ์นะครับ สีขาว สีขาวจะเป็นขดรันนะครับ สีแดง จะเป็นขดสตาร์ทนะครับ สีดำ จะเป็น common นะครับ นะครับ อันนี้คือตัวที่เข้า ตัวมอเตอร์ ส่วนสีน้ำเงินกับสีเหลือง ชุดนี้เป็น encoder นะครับ นะครับ ตัวสีน้ำเงินนะครับ encoder สองตัวนี้นะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการต่อ นะครับของ ของตัวมอเตอร์นะครับ ที่เอาเอา controller นะครับ สายของ controller ไปต่อตัวมอเตอร์ได้นะครับ ถ้าดูจากนี้ นะครับ ก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู การ ต่อจริงๆนะครับ ว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง run ให้ดูนะครับตัว นี่ครับ ก็จะเห็นว่า ถ้าเราปรับ speed นะครับ controller มากๆ ตัวมอเตอร์ก็จะหมุนเร็วขึ้น นะครับ แต่ถ้า เราเบานะครับ ตัว speed controller เราเบาตัว speed controller ก็จะเห็นว่ามอเตอร์นะครับ ทำงานช้าลง นะครับ ก็สามารถที่จะควบคุมรอบ มอเตอร์ได้ นะครับ นะครับ เดี๋ยวดูทางด้านบนนะครับ นี่เป็นสายการต่อใช้งานนะครับ สามารถเสียบได้ สีอาจจะไม่เหมือนกันของแต่ละรุ่นนะครับ แต่ตำแหน่งพินนี่เหมือนกันนะครับ ก็สามารถที่จะจำตำแหน่งพินแล้วก็เรียง เรียงตามลำดับได้เลย โดยอ้างอิงจากจุดที่เป็นกาวก่อนนะครับ สัญลักษณ์กาวนะครับ ตัว Speed Controller นะครับ ถ้าเราดูข้างๆ นี่ครับ ก็จะเห็นสัญลักษณ์ในการต่อที่ผมวาดให้ดูเมื่อก่อนหน้านี้นะครับ โอเคนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับในการต่อ ทางร้านเอกอิเล็กทรอนิกส์ก็ขอสวัสดีครับ